รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ไทยเจียระไน กรุ๊ปผนึกพันธมิตรเตรียมจัดงานใหญ่ระดับอาเซียน Thailand Headiness Person of the Year Award สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ แปด หรืองานออสการ์แห่งเมืองไทย เพื่อมอบรางวัลให้แก่บุคคลที่สร้างชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศ แบ่งเป็น ห้า สาขารางวัลได้แก่ สาขาข่าวสารการเมือง สาขาความสัมพันธ์ไทยจีน สาขาเศรษฐกิจและสังคม สาขาวัฒนธรรมและบันเทิง และสาขา The Most Influential หรือรางวัลเชิดชูบุคคลแห่งปี ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี คาดว่าจะมีบุคคลสำคัญและเหล่าเซเลบริตี้เข้าร่วมงานกว่า ห้าพัน คน
ในปีนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนร่วมงานร่วมสนุกกับเราในครั้งนี้นะคะเพราะว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่กว่าทุกปี และซึ่งทุกปีของเรานะคะงาน Person of the Year Award ก็ได้รับชื่อเป็นออสการ์ไทยอยู่แล้วจากทางต่างประเทศ งานที่สามารถเห็นได้ถึงบุคคลที่อยู่แนวหน้าของทุกวงการอาชีพที่ร่วมอยู่ในงานเดียวกันแล้วก็จะเห็นทางนักแสดงที่เยอะที่สุดทุกค่ายร่วมอยู่ในงานเดียวกันค่ะ